ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็ใส่ ตะไคร้ลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ หัวข่าลงไปนะครับ หัวข่าลงไปนะครับ
ไม่ทุบเหรอ ปกติทุบได้
นี่แหละหอมละ
แปลกมาก เอาใหม่
ต่อไปก็หัวข่าที่เราทุบไปแล้วครับนี่ใส่ลงไปเลยครับ แล้วรอต้มให้เดือดนะครับ แล้วก็ใช้เกลือนะครับ โรยเกลือลงไปสักหยิบมือหนึ่งครับนี่ครับ ใส่เกลือไปหยิบมือหนึ่งครับคนให้ เพื่อดับกลิ่นคาวของ ปลานะครับ แล้วก็คนไปนะครับ คนตอนต่อไปครับก็ใส่เนื้อปลาแล้วก็ปลานิลลงไปนะครับ ที่เราเลือกไว้ นี่นะครับใส่ลงไปเลยครับ กลิ่นหอมชวนน่า รับประทานมากเลยครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย เนื้อปลานะครับ นี่ครับต้มไปได้สักพักแล้วค่อย คนไปเรื่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ ใบมะกรูดลงไปนะครับเพื่อให้หอม ครับ นี่นะครับต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ นี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ ต่อไปนะครับใส่ มะขามเปียกลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว ต่อไปก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับเพื่อให้เข้ารส ถ้าใครชอบเค็มมากก็ใส่ลงไปนะครับเยอะๆใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ต่อไปก็ ใส่ พริกกับ หัวหอมลงไปนะครับที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับนี่ครับ ใส่ไปแซ่บๆเลยนะครับ กินแบบ หอมมากครับ ต่อไปก็ใส่ ผักชีลาวหรือผักชีฝรั่ง นี่ครับใส่ ใส่ผักชีฝรั่งไปเลยนะ หอมยั่วยวนชวนประสาท อันนี้แล้วแต่คนจะชอบไม่ชอบนะครับผมชอบ นี่ครับ หัวหอมสรอย ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวไปนะครับ ต่อไปก็ใส่มะนาวนะครับเมื่ออาหารสุกแล้ว นี่ครับมะนาวลูกใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับเมื่ออาหารสุกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับน่าทานมากเลยครับ